น้อยเขาเป็นหยังกันฮะไปไปไป
เอาไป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 ใส่ไปใส่ไปใส่
คนน้อยเขาเป็นหยังนะคนน้อยเขาเป็นหยังกันนะ
โอ้ยไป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 ใส่ไปใส่
โอ้แอวไอ้นัดใด
ไป ไปดึงมือ
เอาเด็กๆเออเอาสบายดีลูกป้าแน่เด็กๆ
สบายดีจ้าป่าลุง
สวัสดีจ้าเห็นยัง
เดี๋ยวจะขึ้นขึ้น
อย่าขึ้นรถ <laughs> โอ้แอวเอ้ยนัดอย่าขึ้นรถ
ไปไปไป ขับรถ
เอาขาค่ำขึ้นเด้อ
เอาไปไปจับเด้อนี่จับไงเด้อ
มักขี่รถได้เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเอ้ยตาเมฆ
จับลง
บายเมฆบาย
เอาหวัดดีจ้าก่อนทุจ้าก่อนทุจ้า
ทุกก่อนไหมทุก
จบหันเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
ทุกไหม ทุกก่อนทุกก่อน
ทุจ้าก่อน
โอ้ไปไป
แดดได้ลูกเอ้ย
ฮอด
ไปฮะ
เดี๋ยวเดียวพอเด้อเมฆเด้อเมื่อยเด้อฮอด
<laughs> เอ้ยนะดอกมือ
บายเมฆ
บายบายป้าโอ้เพิ่นจูบล่าอีกได้น่ะ
ลาดิแม่
ฮะ
จูบลา
เออ <laughs> ไปไขประตูเด้อท้องไขประตูให้ขี่ไปไป
บายบายดู
นะ บายบายเด้อ
ลา
บายบายเอ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วบายบายเด้อ
เมื่อกี้นี่จูบลา
ฮะ
โดดบาย
ไปเลยได้จูบแล้วเอ้าหาวนอนไว้ <laughs> สิขี่รถได้บ่เหงานอนแบบนี้เนาะ
ไป บายจุบลาแล้วจุบลา
เอ้ยนัดพาขี่รถได้บ่
รับคาที่
ฮะ
ไป
มากินลักกันนี่
เออขี่รถนำเอ้ยนัดได้อพี่น้องเอ้ยคนคน
บายบายเยอะบายเยอะบาย
อยากขี่รถอยากขี่รถคนอันนี้อยากขี่รถเขาว่า
บาย บายเด็ด
พาขี่ออกรถแดดได้ลูกเอ้ยมันแดดย่านไข่ได้นี่ไปท้องเฮาสิเฮ็ดหยังกินเฮา
เพอกิน
เฮ็ดเฟอเนาะเฮ็ดเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเส้นกินเด้อจ้ามื้อนี้พี่น้อง
อ่ะลงลง
<laughs> น้องแม่บ่ยอมลงพื้นเลยพี่น้อง
ไม่อยากลง
<laughs> เอ้ยคนอันนั้นจักตี้เด้เนาะจะตี้เด้คนเด้ตี้เด้ช่างเด้ช่างเด้คนน่ะเนี่ยขี่ขี่บักลาขี่โอแพงแพงแพง
อ่ะ
<laughs> คนเรา
หายแล้ว
อืมโดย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 ้
โอ ยหายอยากเล่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยากขี่รถเอ้ย
ไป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 
ตึงเลยนะตึงกำตึงกำตึงกำตึงเลยนั่นน่ะ
ไป
ไอ้นัด
ตายรถหอดเลยนี่นะ
เพื่อสัตว์บ่ลูก
เหนือสัตว์แล้ว
ขี่เข้าไปในพุ่นแหละลูกเอาให้ละติบ่ให้ละติมันนี่
สมใจแล้ว
สมใจเลยติไอ้นัดเพิ่นว่าเอ
อ่าเศร้าหาย้
ยเศร้าให้ละคนหล่อเพิ่นเพิ่นบักหลาเพิ่น
เออเตะ
อ่า
ผลิตนะ
แน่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 เด้
ยะ
อู้เพิ่นบ่อยากขี่เพิ่นเศร้าให้นั่นเลย
ยะ บาย
สมใจเพิ่นเลยเด้ซะ
บายจุบละแม่เอ้ยเด้อจุบละ
เดี๋ยวเฮ็ดเผอให้เพิ่นกินนำแหน่เฮ็ดเส้นเผอเฮาน่ะ กินน้ำบ่ลูกหั่นท้องหั่นลูกชิ้นแล้วนะเด้อ หั่นครึ่งหั่นครึ่งเด้อท้องเด้อหั่น
แม่เมืองนอก
ไฟเฮาลุกและข้างหม้อเด้อท้อง
แม่เอ้ยรับแล้วนี่แม่รับแล้วนี่
แล้วใส่ขานอฮะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
รับแล้ว รับแล้ว
ได้หัดลมลูก
อ่ะชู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  รับแล้ว
อะไรมืด
หูเช็ดน้ำตา
อืม ไอ้เป็นยังไงเลย อยากกินนมได้นะอืมอืมอยากกินนมแล้วบ่แม่นน้องไอ้อันอยากนอนบ่ เมื่อพาน้องนอนไปเมื่อพาน้องนอนซะ ไปอยากนอนได้น่ะ เมื่อนอนซะไปบักหลาไปเมื่อนอนนะลูกเด้อ ลวกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นละล่ะจ้าพี่น้องผักกินกับเฮามีกะปิมะเขือดิบท้องเอามาเด้อ ล้างเอาไม้ไปเผ็ดดิบจังหน่อยอยากได้ มันอย่ามันบ่พอดอกล้างมาอีกเด้อ เครื่องปรุงใส่ก็มีหอมเจียวมีซอสพริกเด้อจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้องสุขูสุคน เออเดี๋ยวก็ได้ เอาคุยเอาเด้อนี่นะ เอาบ่วงมาคุยใส่ในนี่ เออไปคุยกันมากระหลับ นะนี่เลย ใส่ซอสลงไป
สบายดีจ้าปาลุง
ใส่บ่ซอส เอาไหม อยากใส่ก็ใส่อยากใส่ก็ใส่ มะนาว พริก เห็ดเฟอกินสองคนพี่น้อง <laughs> โลนึงว่าเอาบ่พริกให้เขา เอาหน่อยหนึ่งเนาะอ่ะเอาโลด มา ลงลมซะโอเคค่ะเอา ไป แซ่บๆน้ำกันพี่น้องมามามา รอบบ่ายเห็ดกินพอกินอันนะเขาอยากกินข้าว เนาะ กินเฟอดีกว่า ซื้อเส้นมันมาไว้ มื้อหน้าก็สิเฮ็ดผัดหมี่บ่เนาะ เฮ็ดบ่ค่อยเป็นผัดหมี่กะ ให้เขากินอยู่ มันมาเด้อกันบ่ อืมลืมหอมเจียว แซ่บอยู่นะน้ำไปตักเอาอีกไง บ่บ่ บ่เลย
ข่อยบ่ใส่
บ่ใส่ติ
อืม
เอาเอาคือว่าซั่น
บ่มักหอมเจียว
บ่มักติ มันทงแล้วบ่มัก แซ่บไปทอง บ่มักหอมเจียวเพิ่นว่า
กระเทียมก็บ่มัก
อืม มันมักแต่ผักมันอยู่เนาะ <coughs>
ถั่วถั่วเราปีนี้บ่มีถั่วขายเนาะ
อืมอืมอืม เออมันถั่วเนาะทองเนาะ
โดย
อืมเอาพริกดิบนะเติมครับอืม อืม ผักเสริมเนี่ย กินมันเนาะหอมบัว
หอมเสริมเนาะ
อืมแซ่บเลยเนาะ
โดย
เอาน้ำอีกกระทอง เส้นหลายกว่า อยากชดบ่น้ำน้ำมันจะหมอยังเหรอ
พอแล้ว
พอบ่
พอ
หอมบัวใหญ่ก่อน หวานได้หอมหอมบัวใหญ่เนี่ยบ่มัก หวานหวาน พอกินไปพี่น้องอ่ะ
เสียมันก็เกินเลยเนาะ
เออ แม่นำ หอมบัวก็เสียบไว้กับ เป็นในดินนั่นแหละเนาะ กินพริกดิบซะ ยังมีแฮง อืม
ได้ปะ
ได้ลวกให้น้องแล้วสิ
สิ่งได้เนาะ
ลูกชิ้นก็มีนะลูกในหม้อหั่น ฮ้อนเนาะ
เอา
เอาน้ำมากินก็ท้อง โอ้ย เหือแต้นเหือแต้นพี่น้อง
สุดมันห่อนแล้วห่อนเพชรมันห่อนห่อนปาก
อืม แห้งเนาะ
เป็นหลายบท
บ่ เอาน้ำใส่อีกมันจังบ่ มันใส่พริกหลายโพดบ่ อ่ะ ลูกชิ้นเรือในหม้อให้ทองอ่ะ ไปตักเอาไหม
มือ
บืนบืนแม่เอ้ยบืนละ
เอ๊ะเก็บมาเลย ให้ดอกมันมีน้ำมัน นุ่มหนัก
เดี๋ยวมันมืดมันแจ้ แล้วแล้วยามันซะ แล้วแล้ว น้ำซุปยังได้
บ่บ่บ่หือบ่อย่าชวน
ลูกชิ้นก็ยัง ลวกกินไหม
บ่บ่ได้อยาก
ทั้งห่อนทั้งเผ็ด
อืม
อืม
โอ้ยบ่ได้มีแดดถอดออกเสื้อแขนยาวนะ
อืมลืม
เย็นโลดสว่างบ่เสื้อข่อย
ลืม
อือถอดออกซะ
คอยดังไพ่ตรงนั้นคอยห่อนคอยแห้ง
อืมแล้วเจ้าสิเย็นบาดนี้
อืม
อ่าน มีแห้งบ่บาดนี้ เด้เย็นเลยเด้บาด
<laughs> โล่งโล่งเลย
เออฮ้อนฮ้อนหักนุ่งเสื้อแขนยาวคันมีแดดจังใส่
อืม อืม
มีแดดหาใส่มันแหมพี่น้องเอ้ย
มันแหมเขาจังใส่เนาะบ่ค่อยดังไฟแล้วค่อยแหม
ไปชวนอีทองไปคุดกิโลตื่นเยป่นแมลง
ตรงใด ไปเลย ไปรถ
เดี๋ยว
บัดนี้แค่เราจังแบ่งมาคนกินจักเล็กจักน้อยก็ยาเราบ่ต้องแบ่งหลาย
กิโลค่อยคุดได้หลายเติบแล้ว
อันนั้นบ่
อืม
ไอติมมาอยู่ว่าชวนคุณเราเวลาไอติมก็ชวนไปกิน
อืม ทั้งห่มขามก็มีหลายได้อ้น
ค่อยคุดได้หลายเติบ
โอ้หลายได้ห่มขามนะครับ เลิกบ่อยู่ได้นี่ฮะ
บ่เลิกปานใดนะพอคุดอยู่
ไปก็ไป น้ำเย็นมีเด้อเด้ กินมา
แม่กินบอกขนมมาแม่เอ้ย แม่สิมาซื้อพลังก่อน
บอกแล้วเอาขนมมาหนาแซ่บๆขนมไข่นะอ้น
ติดหนีก่อนเด้อ
บอกอ้นแน่เอารถเอารถ
หาแนวติดหนีเมื่อก่อน
เอารถนะนัดบอกเขาอ้นขนมไข่นะแซ่บแซ่บขนมเซเว่นได้อ้นเขาซื้อมาขาย
ใส่
เด้ไปแนะนำเราหน่อยนะ แซ่บที่ในลุ่มกินนะ เอารถเอายังเอา ลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อย แฟมิลี่คำน้องทองเด้อจ้า บ๊ายบาย